ยังไม่เคยเห็นฝีมือครับผมฝ่ายแดง เป็นมวยจากทีมงานตอเพชรตะวัน ของเจ้าโต้ มวยตัวนี้เดินทางมาจากโน่นครับ หนองคายครับหนองคาย มีเชื้อสปสปปลาวติดมาด้วยครับ ก็ทราบข่าวว่า บอกง่ายๆว่านักชกลาวเลยครับตัวนี้สปปลาวครับแดง น้ำเงินในกำแพงเพชรไทยแท้ครับ ดูหน้าก็รู้ครับ นักชกจาก จากประเทศลาวครับแดง น้ำเงินในกำแพงเพชรผมยังไม่เคยเห็นฝีมือนะวันนี้วัดครับ ผมวัดใจเลยวัดใจนักชกลาว นี่เป็นคู่ที่สี่นะครับ กับจำนวนมวยแปดสิบสองคู่วันนี้ครับ แหมวันนี้ ลุงโดง มาคุมทีมเองนะครับ แหม เพชรแวววาวฮอตเลยวันนี้ ชนะเพชรลุ่ง ชนะ แชมป์ปูนเสือ กินเสือไปเลยนะ บอกเดี๋ยว รอเสือตัวที่สองเพชรบูรณ์อีกตัวนึงว่างั้น เอาพวงมาลัยหลุดไปซะแล้วลุงโด่งก็ไม่ทันได้ถอดเลย ดูครับผลงานการชกของนักชกจากประเทศลาวจะเป็นยังไงครับ ขน่อย บ่ฮู้จัก สูมาสังใดบ่ฮู้ ป้าเอาแล้วครับสปปลาวเดินเข้าหาเลยครับ ตัวเพชรสปปลาว มาแล้วครับ เดินชนแล้วปากปากปากลาวลาวกับไทยลาวกับไทยไทยกับลาวเราเป็นพี่น้องกันแต่บนเวทีไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้อง ลาวลาว ไทยลาว ลาวลาวไทย ปากลาวลาวไทยลาวลาวไทย มาบับลาว เอ้ย ไม่ฟังเสียงแล้วปังไทยลาว เฮ้ย จากสปปลาวครับแดงปังเอาเฮ้ยเฮ้ยปังเอา โอ้ไม่ได้เจอครับไม่ได้ไม่เคยเจอในชกต่างชาติตวงเพชร มาออกมาออกมา โอ้โหไม่ฟังเสียงเลยครับสปปลาวปังเอาเฮ้ย ปังเอาปัง เฮ้ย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  ปับปักเอา ไม่ฟังเสียงเลยครับลาว ลาว เอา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  เฮ้ เดิน ลาวเดินไทยแข้งแข้งไทยแข้งไทยลาวต่อยลาวต่อยมา หมดยก สปปลาวครับมีชื่อว่าเจ้านาคาเล็ก น้ำเงินตวงเพชร ปังมามาโดนแข้งไทย เอา เฮ้ย มา ปังเอา ลาวบยัน สัว เสือเฮ้ยเฮ้ยไทย ลาว มาลาวไทยไทยลาว ลาวไทยไปไหนลาว มา ปังโอ้ยโอ้ยไทยก็ไทยก็ กึ่งดีกึ่งเอาอย่างไงดี การมาของเราเที่ยวนี้ ปังเอา ปังปังเอามาสัว สัวไปใส่ เอา ลุงโตบอกว่าถ้าแพ้เรานี่เดินกลับว่างั้น เดิน เรา นาคาเล็ก เอาไทย เฮ้ย ไทย ลาวลาวเฮ้ย ลาวมาปักปักปักไทยไทยไทยเอาไทย ลาวเดิน ลาวเดิน ลาว ลาวบุกไทย ลาวบุก มา สปปลาว บ่ยัน คอยบ่ยันเด้ปักเอามา ปักเฮ้ยหน้าสะบัด เอา ปักเอาไทย ลาวลาวเข้ามาถึง ไทย เฮ้ยเทปลาวเทปไทยเทป ลาว ตั้งลาว เฮ้ยปักปักไทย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 ลาวเอายอมกันที่ไหนเราลาวอ่ะ เดี๋ยวเด้อมากันหลายโต เงินส่วนนอกนะครับเงินที่เขาจัดมหามหรสพเรียนให้ทราบนะครับอย่าไปคิดว่าเงินมหรสพไป ไปร่วมสร้างกำแพงวัดไปสร้างศาลามันไม่ใช่เงินคนละส่วนกันเงินบุญก็ส่วนเงินบุญอันนี้เงินมหรสพเงินลื่นเริงครับ ยกที่สามครับ ระหว่างลาวกับไทยครับลาว นวมแดงครับกางเกงขาว ปับปับ ตวงเพชร นาคาเล็กครับปักเอา ดูครับ น้ำอึดน้ำทนของคนลาวเนี่ย ความเป็นมวยมันต้องมีน้อยหน่อยละ เนี่ยแต่ใจครับใจของเขาที่แน่นอน ปักเอาปักเอา มา ปักไทยดำเดิมพันเอา ไทยดำเดิมพัน เฮ้ย สปปลาว ใกล้ หมู่เฮาใกล้ โอ้โหไม่ย่อนไม่ย่อนมามาปักปักเอาปักปักหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่น เอาปากเอา ใกล้ใกล้ ก็เสียงหน่อย ปากโดน เอาคืนเอา โอ้โห ยังไม่รู้ออกหัวออกก้อยเอาเอาแล้ว ไทยเอามั่ง เอายังไงลาวลาวไม่สนลาวเดินชนลาวเดินชนปักปักนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอาสักใดสู สูเอาสักใด ปังปังปังเอา ใกล้ลาวใกล้ เอาให้รู้ว่าเรามาจากประเทศลาว เราตั้งใจมาสู้ แม่มองหัวหน้าครับหัวหน้าสั่งลุย หัวหน้าคณะสั่งลุย ปักแทง ตวงเพชรเอาละลาวเอาบ้างลาวเอาบ้างเฮ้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  ปักเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นหยังเฮ้ยไม่ยันหมดยกครับครึ่งล้านน่ะ มึงเอ้ยถ้าได้เป็นเศรษฐีแล้วว่าเจ้าอ่ะ ถ้าได้วันนี้จะเป็นเศรษฐีแล้วว่า ยังครับ ยังไม่ครบยกห้ายังไม่รู้อะไรเกิดขึ้นยกที่สี่ พันห้า เอาแล้วครับปากปากปากเอา ตั้งตั้งให้สับสับ สับเอา ปักเอาตั้งตั้งเฮ้ยโส เดินเข้าไปหาครับตั้ง พันห้า ทีบเฮ้ยตั้งเฮ้ย ปักปักเอาโดน ยิ่งเจ็บยิ่งเดินแห้งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สับเอาเอาตี เอาไทยตี ลาวต่อย ไทยแทงลาวต่อย ไทยเตะลาวต่อย ลาวต่อยมาลาวต่อย ไทยตี เดิน เฮ้ย ลาวต่อย ไทยต่อยลาวต่อยลาวต่อยลาวต่อยไทยต่อยลาวไทยเตะลาวต่อยลาวต่อยเอาเลยวะเอาไทยต่อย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 ลาวลาวโสโสเอาไป ป้า บอยยัน บอยยันเด้บอยยันเด้ เอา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 ปังเอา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 ปัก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 เอา บอยยันปักเอาจูมั่งจูมั่งจูมั่ง จูมั่ง จ้างก็ไม่ลนจ้างก็ไม่ลนจ้างก็ไม่ลนอ่ะเฮ้ตี เจ็บ ทนพระพาปากเอาเอาตี ป้าพอ ไม่แน่เมื่อเรายังสู้ไทยอย่าประมาท เอาแล้ววันนี้ตัวเพชรเกียรติชัยจะเป็นหน่วยจะเป็นหน่วยกู้ชาติได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะให้คำตอบครับเรา นักชกจากสปปลาว ขยับเข้าไปหาครับ เราหน้าใหม่ๆมาให้ดูกัน ไม่หนีเดินเร็วๆหนึ่งพันห้าร้อยบาท แล้ววันอาชีพยังไม่อยู่ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ ใกล้ ใกล้ โส โส เอาได้โส ไม่หนีมากตวงเพชร ไม่หนีเยอะ มาเร็วเร็วใกล้ ปากปากเอาต่อยเป็นต่อย ต่อยเป็นต่อยต่อยเป็นต่อยเป็นต่อย เอาให้จังปักเอามาเอาให้จัง โสเอาให้จังโส เอาเฮ้ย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 เร็ว ปังเอาเอา แหมมันเพิ่งมาถึงครับ มันยังตื่นอยู่ ไม่แตะน่วมไม่แตะว่างั้นไม่แตะ ไม่เซ็นสัญญาสงบศึก ไวไวเร็ว ปัก ปักปักปักเอาตากเดเร็วโส แม่ใช้แรงงานเราใช้คุ้ม เดินขยับเข้าไปหาครับ เจ้า นาคาเล็ก นาคาเล็ก เอาเอาเอา ตวงเพชร ก็ไม่ค่อยกล้าพอ